นักร้องหนุ่มดังตื่นเต้นเจอพิธาลั่นไม่เคยกอดใครแล้วใจสั่นขนาดนี้ นาทีนี้ใครเจอก็ถูกขอถ่ายรูปรัวๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ดาราดังหลายคนเจอก็ขอแชะรูปด้วยเพื่อเอามาโพสต์ลงโซเชียล เช่นเดียวกันกับนักร้องหนุ่มคนดังพระเจ้าโจ๊กหรือกรภพจันทร์เจริญวัย สามสิบแปด ปีที่ล่าสุดโพสต์ภาพคู่กับทิพาลงอินสตาแกรมส่วนตัวมีภาพโอบกอดด้วยพร้อมแคปชั่นระบุว่าไม่เคยกอดใครแล้วใจสั่นขนาดนี้มาก่อนเลยครับ พี่ทิมบอกชอบดูลูกร้องเพลงด้วย ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับกดไลค์ให้รัวๆเลยจ้ะ